พานพุทธ
ไม่
ไปสะพานพุทธ
ไม่
ไปสะพานพุทธกินไข่ปลาหมึก
ไม่
ไปสะพานพุทธซื้อไข่ปลาหมึก
ไม่
ไปสะพานพุทธกินไข่ปลาหมึก
ไม่
จะเอากุชชี่
ไข่ปลาหมึก
จะเอากุชชี่
ไข่ปลาหมึก
จะเอากุชชี่ จะเอากุชชี่
ไข่ปลาหมึก
ให้ชิคซื้อให้ ชิคจะซื้อให้
ใช่
ชิคจะซื้อให้กุชชี่ใช่ไหม
ติงตัง
อยู่พาหุรัด
ไม่
อยู่พาหุรัด
ไม่
อยู่พาหุรัดมาดูอะไร
ดูอะไร
อยู่พาหุรัดมาซื้อไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึก ไข่ปลาหมึก
ไม่ใช่ มันสะพานพุทธ อยู่สะพานพุทธ อยู่สะพานพุทธ อยู่สะพานพุทธกินไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึก
น้องไมค์อยากกิน น้องไมค์อยากกิน
ไม่ใช่
น้องไมค์อยากกิน จะกินไข่ปลาหมึก ชิคจะพาไป
ไม่
ชิคจะพาไป
ชิคจะพาไป
ชิคจะพาไปซื้อไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึก
ซื้อไข่ปลาหมึก ไข่ปลาหมึกอร่อย
ไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึก ไข่อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน
อยู่เยาวราช
อยู่
เยาวราช อยู่เยาวราชมากินรังนก
เยาวราช
มากินรังนก แล้วก็จะกินไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึก
อยากกินไข่ปลาหมึกหาซื้อไม่ได้
อยู่ดิโอลด์สยาม
อ้าวเหรอ ดิโอลด์สยาม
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 ดิโอลด์สยามมีของดองอร่อย
ยา
ของดอง <laughs> เราลืมไปเลยว่ามันมีของดองอะ ดิโอลด์สยาม
ฮ่าย
ดิโอลด์สยาม
ฮ่าย
ดิโอลด์สยามมีขนมหวาน ดิโอลด์สยามมีขนมหวาน
ไม่ใช่
ดิโอลด์สยามมีขนมอร่อย
โบราณ ดิโอลด์สยาม
ดิโอลด์สยาม
โบราณแล้ว
ดิโอลด์สยามคือสยามโบราณ
ดิโอลด์สยาม
มีแบงก์สแตนดาร์ดชาร์ต ดิโอลด์สยามมีโบราณแล้ว
<laughs>
กำลังจะไป
ไปไหน
กำลังจะไป
ไปไหน
กำลังจะไปกินไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึก
กินไข่ปลาหมึก น้องไม่ได้กินไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึก ตอนฝนตก
ไข่ปลาหมึกฝนตก กินไข่ปลา รู้แล้ว อยากกินอะไร
อะไร
กินไข่แมงดา
ไข่แมงดา
ไข่แมงดาทะเลอยู่ไหน
ไข่แมงดา
ไข่แมงดาทะเลอยู่ไหน
อยู่ไหน
ไข่ แมงดาทะเลที่ไหน
พัทยา พัทยา
เอาในกรุงเทพ
เอาในกรุงเทพ
ในกรุงเทพ
ไม่มีทะเล
<laughs> ก็เอามาขายได้ ปลาหมึกยังมีที่เชียงใหม่เลย
ว้าย ถ้ามีทะเลก็มีที่สวนสยาม
<laughs> สวนสยามทะเลกรุงเทพ
เย้
พอแล้ว มีคนมอง มีคนมองเข้ามาในรถ บาย บาย บายแล้ว บาย